โอ้ทำอะไรไม่ใหญ่แต่เช้าเลย
โอ้ยวันนี้ได้ฤกษ์ดีแล้วค่ะ กวนบักม่วง
กวนบักม่วง
จ้า
ทำมะม่วง
ทำมะม่วงกวนใช่
มะม่วงแผ่นเหรอ
ใช่
อุ้ย
แต่ว่าวันนี้ไม่มีแดด
ทำเป็นไหมเนี่ย
นี่ไงกำลังกวนนี่ทุกคน
โอ้
คั่นบักม่วงแต่หมู่บ้านนี่ ตอนนี้เราก็ใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟแล้วนะคะ
อันนี้ต้องใช้มะม่วงกี่ลูกเนี่ยถึงได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
มะม่วงเอยกี่ลูกนะ
เข่งหนึ่ง
มะม่วงเข่งหนึ่งได้แค่นี้อะ
เข่งหนึ่งก็ประมาณ
เยอะได้
เข่งน้อยเนาะ
บีบจนปวดแขน วันนี้ไม่มีแดดเลยทำไงดีกลัวมันไหม้ ต้องคอยนั่งกวนตลอดเพราะว่าไม่ได้เตาถ่านดิ ใส่เตาแก๊สพี่น้องจ้า
โอ้ใส่อะไรบ้างใส่เกลือไหม
ไม่ได้ใส่อะไรเลยทำแบบพรีเมียม original รสชาติจะเป็นรสชาติมะม่วงเลยไม่มีน้ำตาลนะคะ
เอา
ใช่แม่ใหญ่ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่เกลือเหรอ
ไม่ใส่อะไรทั้งนั้น จะทำแบบ original มะม่วงแบบมะม่วงเลย
อืม
ใครชอบหวานก็กินกับน้ำผึ้งก็ได้
โอ้ไม่ใหญ่ ยังบ่แล้วอยู่บ่ได้ดีนะ
ยังจ้า
โอ้ยสิได้กินยามใด
มันยังไม่เหนียวเลยยังไม่ได้เลย ต้องอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละ
แก๊สสิเบิดถังเลยเด้อ
มันเห็ดยาก
แนะนำ FC เนี่ย
มันเห็ดยาก
ถ้าใครจะทำมะม่วงแผ่นไม่แนะนำให้ใช้แก๊สใช่ไหม
ใช่ต้องใช้ถ่าน
เพราะมันเปลืองมาก
ใช่บ้านเรามันไม่มีถ่านไง
โอ้ แต่ว่าก็เริ่มได้แล้วเนี่ยนะ
เริ่มแล้วสีเริ่มเป็นมะม่วงแผ่นแล้ว
เริ่มได้แล้ว โอ้ทำยากเลยกว่าจะ ตอนทำทีแรกเกือบเต็มหม้อนะ
ต้องให้น้ำมันลดลงไงให้น้ำมันงวด้ลงแล้วให้มันเหนียวเหนียวถึงจะไปหยอดได้นี่ยังไม่ได้
โอ โห
เริ่มได้แล้วค่ะทุกคน น้ำงวดเกือบเบิดแล้ว นี่ มะม่วงกวนของเรา มะม่วงแผ่นของแม่ใหญ่ <laughs> แดดก็บ่มีโอ้ โหดอีหลีเด้บัดนี้ ไม่มีแดดเลยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เนื้อมะม่วงแบบล้วนๆ <laughs> แดดก็บ่มี ไม่เป็นไร หอมมากเลยทุกคนค่ะ หอมมาก นี่มะม่วงแผ่นของเรา ได้แล้วรอกิน